สละแชมป์โลกทันที แสตมป์นักสู้สาวไทยถอนตัวไม่ชกศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ที่สหรัฐ ONE Championship ONE องค์กรศิลปการสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกประกาศข่าวใหญ่แสตมป์แฟร์เท็กซ์ได้รับบาดเจ็บในระหว่างพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าส่งผลให้ต้องถอนตัวจากการป้องกันเข็มขัดแชมป์โลก ONE เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ กับเดนิสแซมโบอันกาแชมป์เฉพาะกาลของรุ่นในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งเดิมกำหนดจัดขึ้นที่สังเวียนบอลอารีนาเมืองเดนเวอร์รัฐโคโลราโดในวันเสาร์ที่สอง ส ข้อ หกสิบแปด เนื่องจากคู่เอกของรายการระหว่างแสตมป์ versus เดนิสถูกยกเลิกรวมถึงไฟต์ชิงแชมป์โลกอีกหลายคู่ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้จึงทำให้ ONE ต้องเลื่อนอีเวนต์นี้ออกไปจัดในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิยหกสิบเก้า ณ สังเวียนบอล อารีนา ทั้งนี้แสตมป์ต้องพักการแข่งขันเกือบ สอง ปีจากอาการบาดเจ็บและไม่สามารถทำหน้าที่ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกได้เธอจึงตัดสินใจสละบัลลังก์ราชินีของรุ่นนี้ที่ได้ครองมาตั้งแต่เดือนกยหกสิบหกส่งผลให้เดนิสซึ่งเป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลในปัจจุบันได้รับการสถาปนาให้ขึ้นเป็นแชมป์โลก ONE เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นอะตอมเวทอย่างเป็นทางการ โดยบิ๊กบอสชาตรีสิทธิยอดธงผู้ก่อตั้งประธานและ ซี อี โอ ของ ONE ได้กล่าวถึงอาการบาดเจ็บของแสตมป์และการเลื่อนจัดการแข่งขันในครั้งนี้ออกไปว่า เรารู้สึกเสียใจอย่างยิ่งที่ได้รับข่าวการบาดเจ็บของแสตมป์และขอให้เธอฟื้นตัวกลับมาแข็งแรงเป็นปกติโดยเร็วที่สุดหลังจากพิจารณาทางเลือกต่างๆอย่างรอบคอบแล้วน่าเสียดายที่เราไม่สามารถหาข้อสรุปที่ลงตัวได้จึงจำเป็นต้องตัดสินใจเลื่อนการแข่งขันในเดนเวอร์ออกไปเป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิยหกสิบเก้า แทน เมื่อ ONE จะกลับมาจัดการแข่งขันอีกครั้งในสหรัฐอเมริกาเราต้องการมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้แก่แฟนๆชาวอเมริกันที่รักทั้งหลายผ่านการแข่งขันที่สนุกตื่นเต้นและน่าจดจำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สหรัฐอเมริกายังคงเป็นหนึ่งในตลาดสำคัญลำดับต้นๆของ ONE และพันธมิตรระดับโลกของเราและเราจะยังคงเดินหน้ารักษาสถานภาพที่แข็งแกร่งในภูมิภาคนี้เอาไว้ผ่านการถ่ายทอดสดศึก ONE Fight Night ในช่วงเวลา prime time ของอเมริกาอย่างต่อเนื่องรวมถึงยังจะมีการจัดอีเวนต์อื่นๆในอนาคตด้วยสำหรับแฟนๆที่ซื้อตั๋วเข้าชมศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ในวันเสาร์ที่สอง ส ข้อ หกสิบแปด ไปแล้วจะได้รับการติดต่อจาก Ticketmaster โดยท่านสามารถเลือกขอคืนเงินเต็มจำนวนหรือเก็บตั๋วไว้สำหรับการแข่งขันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิยหกสิบเก้า แทน